รายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตย รายการที่จะแนะนำบทบาทอำนาจหน้าที่ของสำนักงานกกต.จังหวัดอ่างทอง รวมทั้งกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น โดยหัวหน้างานการมีส่วนร่วมของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทอง นางสาวจิราวรรณ ศริพันธ์ ในวันพุธเวลา 10 น.ถึง 11 น.ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะกับรายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 11 น.นะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ เราก็จะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะ ในเรื่องของ การรับสมัครนะคะ การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แจ้งให้ทราบแล้วนะคะว่าได้ มีผู้ที่รับเลือกตั้งของเขตเลือกตั้งที่ 3 คือหมู่ 3 ของชัยฤทธิ์ค่ะ เสียชีวิตลงเราจึงต้องจัดให้มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยให้ฟังนะคะว่าเราจะรับสมัครเมื่อไหร่เอกสารใช้อะไรบ้างนะคะ สถานที่รับสมัครคือที่ไหนและเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเช่นกันนะคะ ว่าช่วงนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างพบกันใหม่ช่วงหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ รายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตย ค่ะกลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งเป็นรายการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันพุธนะคะ ตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 11 น.นะคะ ซึ่งเราจะมาประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งระดับชาติและก็ระดับท้องถิ่นนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะ ในเรื่องของประกาศของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ของอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะคะ เรื่องให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์แทนตำแหน่งที่ว่างนะคะ เนื่องด้วยนายเดโชดวงแก้วค่ะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์เขตเลือกตั้งที่ 3ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 29 มกราคมนะคะ 2565 เป็นเหตุให้ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน 60 วันนับแต่วันที่สมาชิกสภาท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกเหนือจากการครบวาระนะคะ ก็ทาง ท่านปลัดขององค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์นะคะ ในฐานะของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ก็ได้ออกประกาศตัวนี้มานะคะ ซึ่งอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 ข้อ 7ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 เช่นกันนะคะ โดย ประกาศดังนี้นะคะ วันเลือกตั้งนะคะ ประกาศให้มีการเลือกตั้งคือในวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2565 นะคะ ระยะเวลาของการรับสมัครนะคะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ถึงวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งก็เริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ช่วงสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ จนถึงวันศุกร์นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะ สถานที่รับสมัครนะคะ ที่ห้อง One Stop Service ค่ะ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ค่ะ จำนวนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะมีการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ของ ชัยฤทธิ์เนี่ยคือ 1 คนนะคะ ใช้เขตเลือกตั้งก็คือเขตหมู่ที่ 3 ขององค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ค่ะ หลักฐานของการรับสมัครนะคะ ประกอบไปด้วย 1. บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ แต่ถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นบุคคลซึ่งไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตามกฎหมาย ให้ใช้บัตรประจำตัวหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการ ที่มีรูปถ่าย และมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สามารถแสดงตนได้พร้อมสำเนาจำนวน 1 ฉบับนะคะ 2. สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านพร้อมสำเนาจำนวน 1 ฉบับค่ะ 3. ใบรับรองแพทย์ 4. ค่าธรรมเนียมการสมัครจำนวน 1,000 บาทค่ะ 5. รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก หรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจนเหมือนรูปถ่ายของตนเองขนาดกว้างประมาณ 8.5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 13.5 เซนติเมตรจำนวน 12 รูปนะคะ 6. หลักฐานการแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นเวลาติดต่อกัน 3 ปี นับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี 2562 2563 แล้วก็ปีภาษี 2564 นะคะ เว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ก็ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่เสียภาษี พร้อมสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษีด้วยนะคะ แล้วก็หลักฐานอื่นๆนะคะ ที่จำเป็นเช่นใบเปลี่ยนชื่อใบเปลี่ยนนามสกุลนะคะ อันนี้ก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะสำหรับผู้ที่มีชื่ออยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์นะคะ ในเขตนั้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์เขตเลือกตั้งที่ 3 นะคะ ก็สามารถไปสมัครได้นะคะ ที่อบต.ชัยฤทธิ์ได้เลยนะคะ ที่ห้อง One Stop Service นะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะ ตั้งแต่ช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ ภายในวันศุกร์นี้เท่านั้นนะคะ แต่สำหรับผู้ใดนะคะ ที่มีคุณสมบัติ และไม่เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ไปใช้สิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนด ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ให้ยื่นสมัครด้วยตนเองตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมไปได้นะคะที่องค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ค่ะหรือสอบถามได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองที่หมายเลขโทรศัพท์ 035-612-888 นะคะสอบถามเพิ่มเติมไปได้นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทราบในเรื่องของเราจะมีการเลือกตั้งนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์แทนตำแหน่งที่ว่างในหมู่ที่3นะคะเขตที่3ในวันอาทิตย์ที่27 มีนาคม 2565 นี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยในเรื่องของการยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายของผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งอบต.ที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบพักสักครู่เดียวค่ะ รายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตย ค่ะกลับเข้ามาพบกันช่วงที่3ของรายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตยนะคะซึ่งเป็นรายการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองค่ะเมื่อสักครู่เราได้พูดถึงในเรื่องของการ รับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์นะคะซึ่งเราจะมีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างในเขตเลือกตั้งที่3หรือหมู่3ของชัยฤทธิ์นะคะก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเปิดรับสมัครค่ะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจนถึงวันศุกร์นี้นะคะถ้าท่านใดที่สนใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ก็สามารถไปสมัครได้ด้วยตนเองนะคะที่อบต.ชัยฤทธิ์ได้เลยนะคะและเราจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่27 มีนาคมที่จะถึงนี้เช่นกันนะคะในส่วนเรื่องต่อไปที่จะต้องมาฝากประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะว่าถ้าท่านผู้ฟังท่านใดที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกและนายกในการเลือกตั้งอบต.ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะได้รับสมัคร หรือไม่ได้รับ ขอโทษค่ะไม่ว่าจะได้รับเลือกตั้งหรือจะไม่ได้รับเลือกตั้งนะคะก็ต้องยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองนะคะว่าท่านได้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในเรื่องของการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะคะในการลงสมัครว่าท่านมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างซึ่งประเด็นสำคัญหนักๆก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายใน เรื่องของค่ารูปถ่ายนะคะอันนี้ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์ให้กับผู้สมัครได้รับทราบและในส่วนของผู้ฟังท่านใดที่รู้จักกับผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อการเลือกตั้งอบต.ที่ผ่านมาก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่าเขาต้องยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองนะคะค่าใช้จ่ายหลักๆที่ต้องมีคือค่ารูปถ่ายค่าใบรับรองแพทย์แล้วก็ค่าสมัครนะคะที่ ไปใช้ ในการลงสมัครครั้งที่ผ่านมานะคะก็ต้อง เตรียมเอกสารตัวนี้แต่ถ้าท่านใดไม่มีเอกสาร ในเรื่องของแบบกรอกต่างๆนะคะก็สามารถไปนั่งกรอกได้เลยค่ะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำในส่วนนี้อยู่นะคะแต่ส่วนท่านใดที่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าป้ายโฆษณาหาเสียงค่าบัตรแนะนำตัว ค่าผู้ช่วยทีมงานหาเสียงของเรานะคะหรือค่าน้ำมันรถค่าสปอร์ตอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเตรียมเอกสารในส่วนนี้ไปในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะก็นำรวบรวมทำบัญชีให้ถูกต้องแล้วก็ไปยื่นกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองภายในวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าทราบจากพี่ที่รับผิดชอบในส่วนนี้นะคะว่ายังเหลือผู้สมัครรับเลือกตั้งอีก100กว่าท่านเลยนะคะจาก800กว่าท่านนะคะยังไม่ได้มาดำเนินการติดต่อแล้วก็มายื่นเอกสารต่างๆกับทางสำนักงานนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะแต่มันจะมีเรื่องของบทลงโทษแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมีทั้งหมด3ประเด็นอย่างแรกก็คือกรณีผู้สมัครรับเลือกตั้ง ที่เป็นสมาชิกอบต.และนายกอบต.ใช้จ่ายเงินจำนวนเงินค่าใช้จ่ายที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำหนดนะคะใช้จ่ายเกินก็ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือปรับเป็นจำนวน3เท่าของจำนวนเงินที่เกินจำนวนนะคะค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดแล้วแต่จำนวนใดมากกว่ากันหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด10ปีนะคะในส่วนของจังหวัดอ่างทองเนี่ยสมาชิกเราใช้จ่ายไม่เกิน 50,000 บาทนะคะแล้วก็นายกเราใช้จ่ายไม่เกิน 200,000 บาทนะคะอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ทราบในประเด็นที่2กรณีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกอบต.และนายกอบต.ไม่ยื่นรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งภายในเวลาที่กำหนดคือภายในวันที่28กุมภาพันธ์นะคะหรือจงใจยื่นเอกสารหรือหลักฐานไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนนะคะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด5ปีนะคะถ้าท่านใดไม่ยื่นเลยนะคะเกินกำหนดแล้วไม่ยื่นหรือจงใจยื่นเอกสารที่ไม่ถูกต้องก็ถูกดำเนินคดีได้นะคะในประเด็นที่3กรณีผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกอบต.และนายกอบต.ยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งเป็นเท็จค่ะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด10 ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกท่าน ต้องรู้และควรรู้ด้วยนะคะเพราะว่าเราได้ชี้แจงในการประชุมผู้สมัครรับเลือกตั้งในวันเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองเองเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปยังอบต.
ทุกแห่งเพื่อที่จะรับบัญชีเป็นการอำนวยความสะดวกกับผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกท่านนะคะว่าจะไม่ต้องเดินทางมาถึงทางสำนักงานก็ได้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่ทำตารางงานเอาไว้แล้วแล้วก็ลงไปรับค่าใช้จ่ายยังพื้นที่ของท่านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครบทุกแห่งแล้วแต่ผู้สมัครรับเลือกตั้งอีกจำนวน100กว่าท่านนะคะยังไม่ได้ดำเนินการมายื่นบัญชีดังกล่าวกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยนะคะว่าเราจะถึงกำหนดยื่นนะคะขอให้ยื่นภายในวันจันทร์ที่28กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งอบต.ที่ผ่านมาได้รับทราบนะคะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักจากทางรายการสักครู่แล้วเรากลับมาพบกันช่วงสุดท้ายของรายการพักสักครู่เดียวค่ะ รายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตย ค่ะกลับเข้ามาพบกันช่วงสุดท้ายของรายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตยนะคะตอนนี้ขอนำเสนอข่าวในเรื่องของข่าวประชาสัมพันธ์จากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะเขาได้ทำสรุปนะคะในเรื่องของการ ที่มีการจัดการเลือกตั้งตั้งแต่อบจ.เทศบาลและก็อบต.ที่ผ่านมานะคะทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะขอให้ข้อมูลว่าการยื่นคัดค้านการเลือกตั้งท้องถิ่นข้อมูลตั้งแต่ณวันที่14มกราคม2565นะคะ เขาสรุปมาเลยนะคะว่ามีผู้ร้องคัดค้านจำนวน 4,187 สำนวนนะคะจำแนกได้ดังนี้นะคะในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกแล้วก็นายกของอบจ.นะคะจำนวนอันนี้ทั้งรวมภาพรวมทั้งประเทศนะคะในการเลือกตั้งของอบจ.เนี่ย มีเรื่องร้องคัดค้านเข้ามาจำนวน714สำนวนนะคะ ในเรื่องของการเลือกตั้ง เทศบาลนะคะก็มีเรื่องร้องคัดค้านเข้ามาจำนวน 1,731 สำนวนนะคะแล้วก็เรื่องของการร้องคัดค้านการเลือกตั้งอบต.ที่ผ่านมานะคะก็มีเรื่องร้องคัดค้านจำนวน 1,742 สำนวนนะคะทั่วประเทศนะคะจำนวนที่สำนวนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งจำนวน27สำนวนนะคะจำแนกก็ได้ดังนี้นะคะ 1. การเลือกตั้งของอบจ.นะคะจำนวน14สำนวนในการเลือกตั้งของเทศบาลนะคะจำนวน13สำนวนสำหรับสำนวนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเพื่อสั่งให้เลือกตั้งใหม่มี6สำนวนก็คือการเลือกตั้งอบจ.จำนวน5สำนวนแล้วก็การเลือกตั้งเทศบาลจำนวน1สำนวนนะคะส่วนการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติ ระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องเป็นการชั่วคราวในระยะเวลา1ปีและสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่จำนวน31สำนวนค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสำนวนการร้องคัดค้านเป็นภาพรวมสรุปของทั้งประเทศในที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้สรุปและก็ทำเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะก็แจ้งให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นกันนะคะในส่วนของเรานะคะ ทีนี้ สุดท้ายแล้วนะคะก็ฝากในเรื่องของการยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายค่ะเน้นย้ำมากเลยในเรื่องนี้เพราะเราไม่อยากให้ผู้สมัครท่านใดนะคะจะต้องมีประเด็นในเรื่องของการถูกดำเนินคดีในเรื่องนี้นะคะถ้าไม่ยื่นหรือยื่นเป็นเท็จก็มีโทษเช่นกันนะคะภายในวันจันทร์ที่28กุมภาพันธ์นี้นะคะอย่าลืมไปยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองนะคะหรือถ้าท่านใด มีข้อสงสัยอยากสอบถามก็สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 035 612 888 หรือสามารถไปติดต่อได้เลยนะคะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองอาคารตั้งอยู่ด้านหลังสรรพากรจังหวัดอ่างทองค่ะหรือด้านข้างของโรงพยาบาลอ่างทองนะคะก็เข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ และก็อีกเรื่องนึงในเรื่องของการสมัครรับเลือกตั้งอบต.ชัยฤทธิ์เขตเลือกตั้งที่3นะคะถ้าท่านใดสนใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งก็สามารถสมัครได้จนถึงวันศุกร์นี้ภายในเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ น่าจะเป็นอาทิตย์ถัดไปเพราะว่าอาทิตย์หน้าเป็นวันหยุดนะคะตรงกับวันหยุดก็เป็นอาทิตย์ถัดไปนะคะเราจะมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆให้มาให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ออฟต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ รายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตย รายการที่จะแนะนำบทบาทอำนาจหน้าที่ของสำนักงานกกต.จังหวัดอ่างทอง รวมทั้งกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น โดยหัวหน้างานการมีส่วนร่วมของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอ่างทองนางสาวจิราวรรณ ศริพันธ์ ในวันพุธเวลา 10 น.ถึง 11 น.ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์